และนี่คือเมนูอาหารไทยแบบโบราณฝีมือแม่ที่หาทานได้ยากยิ่งในยุคนี้ วันนี้ Chill Cheeva จะพามาชิมกับที่ร้านบ้านขุนทวีจังหวัดสมุทรสงครามบรรยากาศภายในก็จะพบกับบ้านขุนทวีที่มีอายุมากกว่า 100 ปี นี่คือบ้านจริงๆของบ้านขุนทวีราชทรัพย์ที่มีอายุกว่า100 ปีติดริมแม่น้ำแม่กลองบรรยากาศของร้านอาหารบ้านขุนทวีคือสุดชิลมากๆ ระหว่างที่เรานั่งรออาหารไปก็จะมีออเดิร์ฟเป็นใบชะพลูทอดด้วย นั่งรออาหารไปไม่นานก็ชมวิวบรรยากาศของริมแม่น้ำแม่กลองสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งมาเริ่มต้นเมนูความอร่อยกันครับ เมนูแรกทอดมันปลากราย แล้วก็ต่อมาเป็นปลาทูฉู่ฉี่หลังจากนั้นนะครับเป็นเมนูที่ signature ห้ามพลาดกับยำวุ้นเส้นแบบโบราณ แกงเหลืองโบราณปลายอดมะพร้าวถัดมาก็จะพบกับเมนูทีเด็ดปลาทูทอดแบบไร้ก้างและก็เมนูต้มข่าปลาสลิดแบบโบราณ และเมนูอาหารทานเล่นกับผักทอดกรอบยำสามรสตบท้ายกับเมนูทีเด็ดปลาหมึกไข่ทอดน้ำปลา Chill Cheeva อยากจะบอกว่าใครที่ผ่านไปแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามต้องห้ามพลาดร้านนี้กับบ้านขุนทวี อร่อยชัวร์แน่นอน กดไลค์กดแชร์บันทึกรายการโปรดไว้เลื่อนไปจะได้หาเจอนะ